งคนที่รักเราให้เรามากที่สุด เป็นห่วงลูกเช้าเย็นรักโดยไม่มีข้อแม้ รักตั้งแต่เริ่มต้นเมื่ออยู่ในครรภ์ กราบท่าน3 ครั้งแล้วกอดแม่ให้ดูด้วยลูกบอกว่ารักแม่จะบวชให้แม่แล้ว นะครับวันนี้กอดแม่ด้วยนะ พระคุณของแม่ยิ่งใหญ่ไพศาลผู้ให้กำเนิดลูกนั้นกอดแม่ไว้ลูกกอดแม่ไว้นานๆท่านสุดนาคนา พระคุณของแม่ ปราณเปรียบยิ่งกว่าแผ่นฟ้า แม่นี้สุดทรมานเหนือพระสุธาหาได้เทียบมี พ่อแม่รักลูกผูกดังดวงใจ แม่เหนื่อยทั้งกายและใจ เพื่อลูกยอมได้แม่พร้อมยอมพลี ลูกหิวแม่อด ลูกอิ่มแม่ยิ้มเปรมปรี ลูกชั่ว ลูกเลวหรือลูกดีอ้อมกอดแม่นี้พร้อมที่ ประคอง ตอนลูกยังเล็ก แม่แกว่งไกว เปล ร้องโอละเฮกล่อมลูกให้นอนสบาย ลำบากยากจนเลี้ยงลูกอดทนแม่จนเลี้ยงง่าย น้ำนมสายเปลสายใจ เหนือสิ่งอื่นใด สุดพานระนา ขอเจ้านาคอย่าทิ้งแม่ไป ทดแทนพระคุณแม่ไว้ อย่าให้แม่เสียน้ำตา อย่าคิดลืมแม่ เมื่อยามแม่ แก่ชรา อย่าให้ใครเขา ตราหน้า ว่าลูกใครนะ นั้นมาลืมแม่